สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก ยาน้ำผสมสมุนไพรว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง King Power เข้าใจนักเดินทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแหม กำลังทดลองผลิตภัณฑ์อยู่เลยค่ะ กลับมากับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ วันเสาร์บ่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็มาเจอจอยพร้อมกับเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ งงเลยสิคะทำไมถึงเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ เพราะว่า1เขาอายุยังน้อย 2คือเขาทำมาหลากหลายอาชีพ รวมทั้งเขายังเคยขับรถนะคะ6ล้อแล้วด้วย แต่ว่าตอนนี้มาเป็นเจ้าของแบรนด์ทางด้านหน้าจอย คุณผู้ชมคะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร สิ่งแรกเลยนะคะที่จอยพูดทุกครั้งทุกเทปเลย นั่นก็คือถ้าเราคิดและทำด้วยความตั้งใจ มันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ช่วงหน้ามาพบกันกับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ
ยาน้ำผสมสมุนไพรว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ผู้ชมคะกลับมากับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะในช่วงนี้นะคะ อย่างที่จอยบอกไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าตั้งใจจริงค่ะ ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ อันนี้เราพูดกันทุกๆเทปเลยนะคะ และมันก็เป็นผลพิสูจน์ว่ามันสามารถที่จะทำให้คุณสำเร็จได้จริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะจอยก็นั่งอยู่กับเรียกว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ เพราะว่าเธอทำทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการค้นข่าวส่งข่าวจนสุดท้ายมาจบที่ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามค่ะ แต่กว่าเธอจะมาถึงตอนนี้ได้นะคะ เธอผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายค่ะ นั่งอยู่ข้างจอยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพีเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ พีเจนนะคะ พัชราพรศรีวัฒนามงคลค่ะ ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Pengie ค่ะ
คุณพีเจน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อแปลกมาก
<laughs> คือ
มันแปลว่าอะไรคะเนี่ย
คือก่อนเดิมเนี่ย คุณแม่จะตั้งหลายชื่อมาก แล้วคือกลายเป็นว่าอ้าวเหมือนลูกคนนั้นเลย
ค่ะ
เหมือนลูกคนนี้เลย แม่ก็เลยเออแล้วทีนี้ฉันจะตั้งชื่อลูกอะไรล่ะไม่ให้เหมือนคนอื่น ก็มองว่าที่บ้านเนี่ยใช้แต่ผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะ
ชื่อพีเจนนะคะ ผลิตภัณฑ์พีเจนของเด็กอ่อน
อ๋อ ของเด็กอ่อนก็เลยชื่อนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือมันเป็นของใกล้ตัวเรานี้
อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็เรียกว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อพีเจนนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ก็ชื่อแปลกอีก
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นชื่ออะไรคะผลิตภัณฑ์ของ
มันก็ชื่อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มองจากเรื่องใกล้ตัวเราอีก
คุณพีเจน
เจนชื่อพีเจนใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น
ก็คือ ค่ะ
Pengie ค่ะ
ก็เหมือนกลับกัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นเพนจี้
ค่ะ คือเหมือนว่าใครที่นึกถึงเราพีเจนใช่ไหมคะ ก็เพนจี้พีเจนคือมันสัมพันธ์กันตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋ อ เพราะว่าเมื่อกี้อ่านเกี่ยวกับเรื่องของประวัตินะคะ เริ่มงงตกลงชื่อพีเจหรือเพนจี้เริ่มงง
ค่ะ
แต่ก่อนที่เห็นหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยได้คุยกันค่ะ เขาบอกว่าแต่ก่อนเป็นทั้งเป็นสิว เป็นฝ้า ทุกอย่างเลยบนใบหน้า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เหรอคะ ไม่น่าเชื่อ
คือ ค่ะ เป็นได้ยังไงใช่ไหมคะ คือเหมือนว่าเราเนี่ย ทำธุรกิจที่บ้านจะเป็นโรงสีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือด้วยโรงสีเนี่ย คือมันจะตอบอยู่มันอยู่แล้ว คือมีทั้งฝุ่นทั้งความร้อน คือฝุ่นละอองที่มันแบบเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย คือโดยตัวเราเนี่ย เวลาจะทำงานอะไรเงี้ย เราจะต้องลงไปสั่งงานเองไปทำอะไรเอง ก็จะเจอพวกฝุ่น ละอองพวกนี้แหละค่ะ
ค่ะ
คือเลยมันก็เลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับเรื่องสิว
ก็เลยก็จะเป็นทั้งสิวแล้วก็เป็นฝ้า
ใช่ค่ะ
เลยทำให้มาคิดค้นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองหายก่อน
ใช่ ถูกต้องค่ะ คือเหมือนว่าตัวเจนเองเนี่ย
ก็คือค่ะ
ไม่ว่าจะเข้าคอร์สหาหมออะไรพวกเนี้ย เราคือรักษาแบบเฮ้ยทำไมมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ แล้วอย่างคนอื่นล่ะ ถ้าเกิดเขามีงบประมาณที่งบน้อยอย่างเงี้ย จะทำยังไงให้หน้าหายให้สิวหาย มันต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราเลยมองว่า เอ้ย คือถ้าคนมีเงินหลักร้อยเนี่ย เขาสามารถผิวหน้าเขาสามารถหายได้ไหม สิวเขาจะหายได้ไหม โดยที่ไม่ต้องใช้เข้าคอร์สที่เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย อย่างบางคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ คือสบู่ของเราตัวนี้คือราคาหลักร้อยก็สามารถช่วย
ก็เลย หายได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าคุณพีเจนใช้หมดทั้งสองตัว
ใช่ค่ะ
นะคะและที่สำคัญคือใช้ในช่วงระหว่างของการตั้งครรภ์ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ คือเจนทดลองใช้ แล้วก็มาใช้อย่างต่อเนื่องเลย คือจะบอกว่าณตอนนี้คือเพิ่งคลอดน้องได้2เดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หุ่นดีมาก
ค่ะเพิ่งคลอดน้องได้2เดือนคือระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยตัวเจนเองก็ใช้เพราะโดยเดิมเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอมาได้ใช้เนี่ยเราก็ลองดูว่าเออตัวเราเนี่ย ด้วยผิวแพ้ง่ายแล้วแล้วก็ระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยมันจะส่งผลอะไรไหม
อืม
คือเราจะต้องลองก่อนเพื่อเป็นความเชื่อมั่นสำหรับลูกค้าค่ะว่าเออ คนท้องคนตั้งครรภ์ก็ใช้ได้นะคะ
ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณพิเจนเนี่ยก็เรียกว่าได้ผ่านงานมาหลากหลายเลยไหนย้อนให้หน่อยได้ไหมคะว่าก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จนะถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะบอกว่า6เดือนเท่านั้นเองแต่ตอนนี้ยอดขายปังมาก
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะคะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จทำอะไรมาก่อน
เออเดิมเนี่ยเจนทำธุรกิจที่บ้านค่ะก็จะเป็นโรงสีนะคะ
ค่ะ
ก็ทำพวกข้าวสารตรงเนี้ยแล้วเราก็ ด้วยตัวเราเองคือบางคนจะมองว่าเป็นผู้หญิง
อืม
เอ้ยผู้หญิงทำอะไรไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ใช่เราแบบเฮ้ยผู้หญิงมันก็ทำได้เหมือนคนอื่นนะเราก็จะแบบไม่ว่าจะเป็นสั่งงานลูกน้องขับรถโฟล์คลิฟต์ขับหกล้อส่งข้าวคือ
อืม ขับหกล้อ
ถูกค่ะใช่
โอ้ โหเก่งมาก
ก็เลยคือถ้าเกิดคนที่เคยเจอเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหว่าทำได้คุณทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คืออดทนทำทุกอย่าง
ใช่ด้วยความที่เราทำทุกอย่างตรงนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลคือผิวหน้าเราโดนแดดทุกวันก็จะเป็นฝ้าเป็นสิวตรงเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะก็เลยให้หันกลับมาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ในช่วงที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของข้าวของอะไรที่ทำเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ยมีความรู้สึกไหมคะว่าอยากจะออกมาทำอะไรเอง ช่วงแรก
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนค่ะคือว่าจากที่เราทำธุรกิจที่บ้านแล้ววันหนึ่งเรามาแต่งงานมีครอบครัวคือทางด้านแฟนเนี่ยเขาก็มีธุรกิจของเขาคือเหมือนขนส่งอะค่ะมันก็เป็นแบบ คือก็คือจะสั่งงานลูกน้องอยู่แล้วเขาก็จะมีเวลาส่วนตัวของเขาในการทำงานอย่างเราเราก็มองว่าพอเรามีลูกแล้วเนี่ย แล้วเราจะทำอะไรล่ะโดยที่สามารถแบบอยู่บ้านด้วยแล้วก็ทำงานได้ด้วยค่ะก็เลยมองหาตรงธุรกิจออนไลน์ตรงเนี้ยแหละค่ะเรามองพอ
ๆอยู่บ้านได้
มองว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยแล้วเราจะทำอะไรขายอะไร
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะขายได้เราจะต้องใช้เองก่อนสัมผัสเองก่อน
อืม
ว่ามันดีไหมอะไรไหมนะแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เริ่มทำสบู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆออกมาเนี่ยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะมาคุยกับคุณพีเจนกันต่อนะคะว่าเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นธุรกิจเนี้ย มาเป็นโรงสีทำโรงสีแล้วก็มาเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามแล้วช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าตอนที่เธอรู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นการพลิกชีวิตเธอมีคติประจำใจอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เราต้องทำได้ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนช่วงหน้าพบกันกับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ
ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ King Power เข้าใจนักเดินทาง
กลับมากับร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ และมาพูดคุยกับสาวน้อยมหัศจรรย์กันต่อนะคะ กับคุณพีเจนค่ะ ซึ่งเธอนะคะเรียกว่าเธอทำมาหลากหลายจริงๆค่ะ รวมทั้งการขับรถ6ล้อเพื่อที่จะส่งข้าวด้วย โอ้โห จนปัจจุบันนี้นะคะ ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะ ที่อยู่ทางด้านหน้าจอย2ตัวค่ะ กับคุณพีเจนนะคะ เป็นไงคะตอนในช่วงที่ขับรถ6ล้อเพื่อส่งข้าว แล้วก็ต้องเรียกว่าต้องควบคุมดูแลคนงาน ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ คือตรงเนี้ยหนึ่งทำไมเราถึงไปขับเองใช่ไหมคะแล้วก็คือเริ่มจากว่าการที่เราจะสั่งเขาได้เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยมันทำยังไงมันเป็นยังไงเพื่อที่ถึงวันหนึ่งเราจะได้รู้
แล้วก็สั่งเขาได้
ใช่ค่ะเราได้สอนเขาได้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยในโรงสีเนี่ยคุณผู้ชมต้องนึกนะคะ ในโรงสีเนี่ยจะต้องมีผู้ชายเยอะไปหมดแล้วเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะเวลาไปสั่งงาน
ใช่ค่ะ
หรือว่าไปพูดคุยกับเขา
ค่ะ
คือเราต้องทำยังไงอะคะ
คือสิ่งหนึ่งคือเราจะต้องมีความเชื่อมั่นและมั่นใจตัวเองว่าเราเป็นหัวหน้าเขาเราสามารถทำงานสามารถสอนเขาได้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาให้เกียรติเราด้วยตรงนี้ค่ะ
ได้นำแนวคิดนี้มาใช้กับการที่เริ่มต้นทำผลิตภัณฑ์ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจ หรือว่าเชื่อมั่นในตัวเอง
อือฮึ ค่ะ คือมันก็มีแนวคิดเดิมจากตรงนี้ด้วยนะคะ ทำให้เจนได้มา จับธุรกิจตรงนี้ได้ คือจากที่แบบคนเจนไม่เคยขายของออนไลน์ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามตรงนี้เลยค่ะ คือสิ่งหนึ่งที่เจนสามารถมีอย่างทุกวันนี้ได้คือความมั่นใจ เราต้องมั่นใจในตัวเราเองก่อนว่าเราสามารถทำได้นะ เราจะต้องทำมันให้ประสบความสำเร็จนะค่ะ ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นแรงผลักดันเราทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นพอเราเริ่มที่ท้อง แล้วก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ เพราะว่าเป็นเรียกว่ามันน่าจะพลิกเลยนะคะ ในเรื่องของออนไลน์เราต้องไปศึกษาหาข้อมูลยังไงล่ะ หรือว่าเราต้องไปทำยังไงที่ทำให้การขายของในออนไลน์เนี่ยมันดี เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าคู่แข่งเพียบเลย
อือฮึ ใช่ค่ะ คือธุรกิจออนไลน์เนี่ยพอเราจับตรงนี้ปุ๊บเราก็มองว่า เอ๊ะมันจะทำยังไงนะเพราะว่าเรา จะบอกว่าไม่เป็นเลยก็ว่าได้ค่ะคือเราก็มองว่าตรงนี้คือแบบมันเป็นโจทย์หนึ่งที่ว่าเราจะต้องทำมันให้ได้แล้วก็เรียนรู้เก็บเกี่ยวข้อมูลจากมองจากคนที่เขาประสบความสำเร็จคือส่วนหนึ่งตรงนี้ค่ะแล้วเราก็มาปรับใช้กับตัวเรา ค่ะ
แล้วมีในช่วงที่แบบว่ารู้สึกท้อแท้บ้างไหมเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดท้องเนี่ยนะฮอร์โมนมันน่าจะแบบค่อนข้างเยอะเหวี่ยงหน่อยแหละ
ใช่
มีแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องท้องด้วยแล้วจะต้องมาดูแลตัวแทนด้วยมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราเพิ่งเคยจับรู้สึกท้อแท้ไหม
อืม อืม ใช่ ตอนเริ่มนี่ก็รู้สึกท้อค่ะเพราะเหมือนว่าท้องตัวเราก็ท้องอยู่ในว่าจะท้องโยเยะอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องไปโรงงานไปดีลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราต้อง สู้เพื่อลูกของเราและเพื่ออนาคตตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำเป็น ให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันสามารถทำให้มันออกมาประสบความสำเร็จตรงนี้ได้
อืมค่ะ
นะคะ
ค่ะอย่างนี้อยากให้คุณพีเจนถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะมีอีกหลายคนที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้นะคะท้อแท้ ตกงานบ้างล่ะ ไม่รู้จะทำอะไรเพิ่มอยากได้อาชีพเสริมหลากหลายเลยอยากให้คุณพีเจนให้กำลังใจหรือว่าบอกเทคนิคหน่อยว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่กำลังท้อแท้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นและมีความมั่นใจในตัวเองว่าเราสามารถทำได้เราสามารถสู้ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ทุกคนค่ะมีวันล้มก็ต้องมีวันลุกค่ะ เริ่มอย่างเจนเองเนี่ยเริ่มจากก้าวที่1กว่าจะมาประสบความสำเร็จตรงนี้ได้เราต้องมีก้าวที่1ก่อนแล้วทุกอย่างมันก็จะตามมาเรื่อยๆค่ะขอให้ทุกคนได้เริ่มค่ะ
เพียงแค่คุณเปิดใจนะคะพร้อมที่จะเริ่มค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้อย่างแน่นอนมันอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นค่ะไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าตัวเรามั่นใจนะคะทุกอย่างมันได้แน่นอนค่ะและค่ะแต่ถ้าเกิดใครสนใจเห็นอย่างนี้แล้วนะอยากจะเป็นตัวแทนกับคุณพีเจนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงดีคะ
ค่ะสำหรับใครที่ยังมองหาช่องทางที่ว่า อยู่ที่บ้านยังไม่มีอาชีพหรือยังไม่มีธุรกิจนะคะก็มองตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งคือ Pengie เนี่ยเป็นได้ทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมหรือใครที่ว่างงานอยู่ตรงนี้ค่ะก็สามารถ นำไปจำหน่ายทางออนไลน์ได้นะคะคือไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีหน้าร้านตรงนั้นนะคะ คือลงทุนหลักร้อยก็สามารถทำให้มีหลักล้านได้ค่ะ
โอ้ ลงทุนหลักร้อยนะคะทำให้มีหลักล้านได้ค่ะช่องทางการติดต่อล่ะคะทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะของเจนนะคะก็ตอนนี้ยังรับ dealer นะคะทั่วประเทศค่ะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะทางเพจนะคะ Pengie Thailand ค่ะทาง Facebook นะคะจะเป็นภัสราพรเว้นวรรค CEO เว้นวรรค Pengie ค่ะ
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้ไหมคะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0815511799 ค่ะ
ซึ่งสามารถจะติดต่อนะคะกับคุณพีเจนได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะซึ่งนอกจากนั้นเห็นบอกว่าการที่ขาย Pengie นะคะ จะมีการมอบรายได้ส่วนหนึ่งให้กับใครอะคะ
ให้กับใครนะคะ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะทำตรงนี้เราก็ทุกๆวันเด็กเนี่ยเราจะไปแจกของเด็กบนดอยอยู่แล้วค่ะ ก็จะรับบริจาคแล้วก็เอาเครื่องนุ่งห่มพวกอะไรเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่าที่บ้านคือจะมีออฟโรดซึ่งเป็นรถที่ทางที่ไหนที่คนเข้าไม่ได้รถอันนี้เข้าได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็คือจะไปแจกของเด็กบนดอยที่เขาไม่มีโอกาสตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้คือพอเรามีพื้นที่ตรงนี้บริษัทตรงนี้เราก็จะนำเงินส่วนหนึ่ง จากการขายได้รายได้ตรงนี้ค่ะแยกไว้เพื่อไปเป็นสมทบทุนให้เด็กๆตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกว่าสร้างทั้งรายได้ให้กับตัวคุณเองและคุณก็ยังได้ทำบุญไปด้วย
ใช่ค่ะ
เยี่ยมยอดจริงๆค่ะ สามารถที่จะติดต่อนะคะคุณพีเจนได้ช่องทางในการติดต่อนี้ได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรานำมาพูดนะคะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆค่ะอาจจะเห็นบอกว่าเอ๊ะพูดไม่ค่อยเก่งเลยจะพาเราไปได้ไหมได้อย่างแน่นอนเกิดจากทุกอย่างเกิดจากความจริงใจและความมั่นใจค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เจนมากๆเลยนะคะที่มาให้แง่คิดดีๆกับพวกเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมง25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างฝันค่ะยังมีทุกๆอาทิตย์ค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะเปิดมานะคะคุณผู้ชมอาจจะได้แง่คิดดีๆเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ อีซูซุ ยาน้ำผสมสมุนไพรว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง ธนาคารออมสิน มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม King Power เข้าใจนักเดินทาง สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ผลิตภัณฑ์ของขวัญ ช่วง SME Startup Thailand
คุณผู้ชมคะ กิจการร้านทองที่เราเห็นกันทั่วไป ดูแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะคะ แต่ทราบไหมคะว่ามีร้านทองที่สามารถสร้างธุรกิจของตัวเองให้มีความแตกต่างจากร้านทองอื่นได้ เช่นเดียวกับธุรกิจร้านทองที่เราจะพาไปชมในวันนี้ เขาจะมีความแตกต่างอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อมรรัตน์พวงมาลา กรรมการผู้จัดการบริษัทห้างทองอมรรัตน์จำกัดค่ะ เราเป็นธุรกิจร้านทองที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำรูปพรรณและยังได้นำเอาโปรแกรมการจัดการร้านทองมาประยุกต์ให้เข้ากับทางร้านเราค่ะ ในการทำธุรกิจของเรา เรามองเห็นช่องทางที่อยากนำเอาสินทรัพย์ มาเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินได้ในทันที ทำให้เห็นช่องทางการทำกำไรได้หลายช่องทาง จึงเกิดเป็นธุรกิจร้านทองค่ะ ธุรกิจร้านทองของเราจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และยังได้นำเอาระบบการจัดการร้าน ทั้งการติดบาร์โค้ดที่ตัวสินค้าอย่างชัดเจน รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในร้านมาใช้งาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยดูแลจัดการสินค้า และเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ค่ะ ธนาคารออมสินได้เข้ามาให้คำปรึกษาในการทำธุรกิจ และให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน ให้ได้ไปในแบบที่เราวางแผนไว้ ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างที่เรามองว่าเป็นของธรรมดา แต่ถ้าเราหยิบขึ้นมาสร้างให้เป็นความแตกต่าง ก็จะสร้างสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาได้ค่ะ หากคุณมีไอเดียดีๆ และพร้อมทำธุรกิจของตัวเอง ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดดีๆของคุณเสมอ สนใจสอบถามตามข้อมูลที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ